ราคาทองก็ลงมาค่อนข้างแรงเนาะ
อืม
นะครับ อย่างที่เราเห็นภาพกันว่า โอ้โฮ ที่เราตีเส้นไว้ข้างบนนะครับผมก็ติดในโซน
ครับ
สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่
อืม
นะครับ ก็ยังไม่ได้ถึงเส้นสองเลยนะ
ครับ
นะครับ ก็มาซะแล้ว
ก็ไม่พ้นไปแล้ว
เออ
เหมือนเห็น เหมือนเห็นชื่อรายการเรา ว่า
<chuckles>
จะหลุดไหม สองพันเจ็ด หลุดเลย <chuckles>
อ๋อ ยังไม่ทันได้ตอบ
ยังไม่ทันได้ตอบแล้วนะ อา
อะราคาบอกเสียแล้ว
ไปเสียแล้ว ไป ปิดรายการ
นะครับ
หลุดครับ
ไม่ได้มั้ง
<chuckles>
นะครับ อะ ก็มากันต่อนะครับว่าเฮ้ย
ครับ
ราคาเนี่ย คำถามคือหลุดไปแล้วทำไงต่อนะครับ
อาครับ
อย่าง อย่างแรกก่อน จริง ๆ แล้วเนี่ยเราโดนขึ้นนอกเลยนะ
อืม
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราโดน ก็คือว่า เส้นวันที่เราให้ไว้ สองพันเจ็ดร้อยสิบ จริง ๆ ก็ปิดเหนือนะ
ครับ
เปิดมาเช้าปิดเหนือ ปิด สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า
ครับ
โดนฝั่ง long ฝั่ง short คนดอกหนึ่งนะครับ แต่ฝั่ง long ยังไม่ได้เข้าไง
อืม
นะครับ ตอนเนี้ยบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าฝั่ง long ก่อน
ครับ
เพราะว่าปัจจัยนะครับในฝั่งของเรื่องของสงครามเนี่ย มันมีความรุนแรงน้อยลงเนาะ
ครับ
นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าอังกฤษเนี่ย เอ๊ย ถึงแม้ฝรั่งเศส
เออฝรั่งเศส อืม
นะครับ จะให้อาวุธมาเนี่ย ก็ภาพอะวิสัยอะใกล้ ๆ กับอังกฤษเลย
ครับ
ไม่ได้ไกลกันนะครับ คล้าย ๆ Storm Shadow ที่ ที่ส่ง เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะ ขีปนาวุธอะ วิสัยไกลอะ ตอนเนี้ยมันขึ้นอยู่กับวิธีการทำลายล้างของ Storm Shadow อะมันอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ครับ
นะครับ ก็ของอังกฤษเนี่ยไม่ ไม่ได้ต่างกันใกล้ๆ
เออ
กัน
ของฝรั่งเศสไม่ได้ต่างกันไม่ได้ต่างจากของอังกฤษมากคือศักยภาพ
เออของฝรั่งเศสไม่ได้ไกลกันอืม
พูดง่าย ๆ ว่า ศักยภาพของขีปนาวุธอะใกล้เคียงกันมากแทบจะเหมือนกันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นความรุนแรงของตัวอาวุธ
ใช่อืม อืม
ก็ไม่ได้จะรุนแรงมากขนาดนั้น
คือถ้าเกิดว่าให้ไปถึงกรุง Kyiv อะ เออ อันเนี้ยมีประเด็น
ไม่ อืม
อันนั้นประมาณสัก สองพัน
ครับ
นะครับ ก็ เฮ้ย แต่ว่าอาวุธ ของรัสเซียก็เจ๋งเหมือนกันนะ เอ่อ คือเร็วต่อชั่วโมงนะ สามหมื่น เอ๊ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วมันน่ะ
<chuckles>
คือเรา
ยังไม่ทันเห็นน่ะ เออ
เราเหยียบ ร้อยยี่สิบ เนี่ย เรายังเห็นนะ
เออ นี่ไม่เห็นหรอก
แต่เนี่ย <chuckles>
ไม่เห็นอะไรเลย
มันคือ หนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันเร็วมาก
เฮ้ย
เร็วมาก ๆ
คำถามคืออยากเห็นเหมือนกันนะว่า
<chuckles>
แม่งจะเห็นเป็นยังไงวะ แบบ ปึ๊บ
อาจจะเป็น เป็นอารมณ์แบบเห็นเป็นสายลมอะ แบบ
เออ
เหมือนตามหนังที่เราเห็นกันอะ เวลาไอ้เนี่ย
ใช่
น่าจะเป็นแบบประมาณนั้น
คือ คือไอ้ที่มันขึ้นวันศุกร์ ก็เพราะเรื่องนี้ด้วยว่า เฮ้ย อาวุธใหม่อะ เร็วไปไหม
ครับ
เร็ว เร็วหรือเปล่า
เร็วเร็วไปไหม
เออ
มัน แม่ <chuckles>
<laughs> คือ คือแบบว่า เฮ้ย
เพราะตอนแรกเขามีนี่นี่ เหนือเสียง
ใช่
ใช่ไหม
คำตอบคือ ไอ้ ขนาดเนี้ย เท่ากับว่าถ้ามันเดินทางเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย คำถามคือมันเดินทางได้ไกลเกิน ในฝั่งของ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ไกลเกินฝั่งของยุโรปไปอีกนะ เออ ไม่ใช่ไกลเกินฝั่งยูเครนอีกนะ
ก็
ไกลขนาดนั้นน่ะ
พูดง่าย ๆ ก็โชว์ โชว์ให้เห็นว่านี่อาวุธเนี่ยมันต้องประมาณนี้
อืม ใช่ เนี่ยแหละวิสัยไกล
ที่ นี่ เออ พิสัยไกลที่ต้องทำลายล้างมันต้องแบบนี้
เออ <chuckles> ใช่
<chuckles>
เพราะว่าอันเนี้ยเขาบอกว่า รัสเซียเคลมนะบอกว่าขีปนาวุธตัวใหม่เนี่ย
ครับ
ยุโรปเนี่ย
อืม
ยังไม่สามารถที่จะป้องกันโดยจรวดได้
อืม
เคลมเฉพาะยุโรปนะ แต่ไม่เคลมอเมริกาแสดงว่ารู้ว่าอเมริกาเนี่ย
อา มันมีของ มีของเหมือนกัน
<laughs> มีของ
ยัง
อาจารย์ก็ช่างพูดนะว่า เคลมนะ
<chuckles>
เคลมเฉพาะยุโรป
อา ยุโรปพอไง
ถ้าไทยทั่วโลกเดี๋ยวอเมริกาบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ คุณ
อย่ามาเบลม
<chuckles>
ผม
เออ อย่า
อย่ามา อย่ามาบู บุลลีผม
เออ อย่ามาบูบี้ อย่ามาบูบี้
<chuckles> อย่ามาบุลลีการป้องกันของประเทศของผม
ผม ใช่ นะครับอ่ะ
อา
ก็เป็น ก็เป็นเรื่องที่มันถือเป็นการยกระดับครับในวันศุกร์นะ
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีการยกระดับอะไรใหม่
อืม
เพราะว่า ณ <clears throat> ตอนนี้รอยุโรปกลับมายกระดับ หรือรอยูเครนกลับมายกระดับ ตัวของยู ยูเครนเนี่ยอยากยกระดับ
อืม
เพราะว่ายูเครนเนี่ยร้องขอนะครับในขีปนาวุธวิสัยไกลนะครับ ตัวของ เอ่อ ที เอช ดี ดี เอ ของไทยนะครับ ซึ่งแต่ว่าไทยด้าแหละ ถ้าอ่านนะนะ
<chuckles>
แบบผมไม่แน่ใจ ผมอ่านจากเรียนไทยไง ไม่แน่ใจภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
อา
ก็เรียกร้องแหละ
ครับ
ว่าจะยิงให้ถึงกรุงมอสโกเลยทีเดียว <chuckles>
เอางั้นเลยเหรอ
ถ้าได้นะ
จะได้
เออ ก็ไม่รู้แหละว่าได้ไม่ได้นะครับอันนี้
<chuckles> อืม
อันนี้คือมันไม่มีการขยายวงรอบใหม่
ครับ
ในมุมผมนะ ในมุมผมนะ โอเค แล้วก็มีปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์จะแข็งเพิ่มไหมไกด์
เอ่อ ดอลลาร์ที่จะแข็งเพิ่มก็มีปัจจัย เพราะว่าเมื่อวันศุกร์เองก็รับกับตัวของ
อืม พี เอ็ม ไอ
พี เอ็ม ไอ ของทาง เอาไปเรื่องของทางสหรัฐกันก่อนว่า
อืม
ดูดีมาก ๆ สำหรับ พี เอ็ม ไอ ภาคบริการ
ห้าสิบสาม
ใช่
อืม
มันสูงระดับสูงสุดในรอบ สอง ปี
อืม
ก็ทำให้เห็นว่า เฮ้ย ภาคบริการของทางสหรัฐเนี่ย ดี ดีแบบดูดีเลยแต่ว่ามันก็ยังมี
อืม
มันก็ยังมีตัวอย่างภาคการผลิต อย่าง พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตที่ ที่ยังอยู่ในระดับหดตัวนะ ต่ำกว่าห้าสิบ
นั่น นั่น นั่นเป็นภาคของการผลิตและบริการรวมกัน
อ้าว ภาคผลิตเฉย ๆ ก็ ก็ต่ำใช่
แป๊บหนึ่งนะ
ภาคผลิตเฉย ๆ ก็ยังต่ำอยู่
อ๋อเออ ใช่ ๆ ภาคผลิตต่ำ
อา อืม
เออ เพราะว่าตอนแรกอะผมเข้าใจว่าเป็น Composite ที่พูดถึงนะ
อาครับ
โอเค <clears throat> ถามว่าต่ำไหม แต่ว่ามันขยายตัวจากครั้งก่อนนะ
อืม
บอกก่อนนะครับแต่เพื่อนบ้านน่ะเป็นไง
ครับ โอ้โฮ เพื่อนบ้านนี่แย่แย่แบบแย่เลย
อืม
เราไปเริ่มกันที่ยุโรป ภาคการผลิต
อืม
เอ๊ย ภาค เอาไปรวมกันแบบรวมกันก่อน ก็อยู่ในระดับต่ำมา หดตัวอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่งโดยที่
ของเดิม ห้าสิบ
ห้าสิบ
อืม
แล้วที่หนักไปกว่านั้น ถ้าไปแยกคือ พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของยุโรปนะครับ ลงไปอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสอง จากเดิม สี่สิบหก นะครับ แล้วก็ภาคของบริการอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสอง
อืม
ก็เห็นได้ชัดว่า เฮ้ย <unintelligible> ตัวของภาคของยุโรปเองไม่ได้ดีเลยนะครับ
ครับ
รวมไปถึงฝั่งอังกฤษ
อืม
ก็แย่พอกันนะครับฝั่งภาคการผลิตก็
ยังไง อืม
โดยรวมอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็ภาคบริการอยู่ที่ ห้าสิบ ภาคการผลิตอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง
ครับผม
โอ้โฮ ก็เห็นเป็น สอง ประเทศแล้วเนาะที่ ที่หดตัว
อืมอืม
รวมไปถึงญี่ปุ่นเองก็หดตัวนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ ภาคการผลิตก็มันไม่
โอเคก็ เรียบร้อย แหละ
มันไม่ดี ตั้ ก็เลยเป็นปัจจัยที่
อืม
ทำให้ ดอล ลาร์เนี่ยแข็งมาก ๆ นะครับพี่อั้น
ครับ
อืม
แล้ววันนี้นะครับลุ้นกับค่าเงินบาทอย่างเดียว ตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยมีแล้ว
วันนี้ไม่ค่อยมี
นะครับตอนเนี้ยรับอย่างเดียวว่า เฮ้ย ตัวสงครามไม่มี เราจะเริ่มเห็น time zone ต่อ ๆ กันนะครับ
ครับ
ที่เปิดประเทศแต่ละประเทศ จะเริ่มเห็นแรงเทขายในทองคำออก
ครับก็ตื่นมารับข่าวเดียวกับเราที่ตื่นในช่วงเช้า
นะครับ อืม ก็ตื่นมาก็เป็นทางฝั่งของฮ่องกงนะครับ
ครับ
รอไปในฝั่งของ จริง ๆ ตื่นมาเป็นซิดนีย์นะครับแล้วมาฮ่องกง
อืม
แล้วก็จะไปในยุโรปนะครับ
ยุโรป
แล้วก็มาที่อเมริกา
อเมริกาช่วง สามทุ่ม
แต่ สองทุ่มครึ่งประมาณ
อืมประมาณ
อืม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นราคาร่วงแล้ว
ครับ
นะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า โอ้โฮ ใครถ้ายัง hold short อยู่ก็ยังดีนะ
ครับ
นะครับ น่าจะเห็นกำไรแหละนะครับผม แล้วก็ส่วน อ่า วันนี้นะครับไม่แนะนำซื้อนะนะครับ
อืม
แนะนำขายตอนราคานี้ไม่ไหวแล้ว
ครับ
คือถ้าขายจริงอะมันต้องไม่ผ่านแถวโซนของ สองพันเจ็ดร้อยยี่ ยี่สิบสี่
อืม
นะครับ ก็ ก็ยากหน่อยแหละ
ครับ
ฉะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งเข้าเลยก็ได้ ก็ดีนะครับ เพราะว่าราคาตรงเนี้ยมันยากมาก
อืม
นะครับผม
ส่วนทองคำ Gold Futures สิบ บาท ไปดูค่าเงินบาทกันก่อนไหมครับ
<clears throat> อืม ครับ ค่าเงินบาท
ค่าเงินบาทตอนนี้แข็งค่ามาอยู่ที่
อืม อ่อน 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 อ่อน
อา
เอ่อถามว่าทำไมถึงมองว่าอ่อนนะครับ
เอ่อ
เพราะว่าวันศุกร์เนี่ย
อ๋อมันส่งมาในนี้ขึ้นมาใช่ไหม?
เขาปิดที่ สามสิบสี่บาทยี่สิบสามนะครับ
ตอนนี้อยู่สามสิบสี่บาทสี่สิบเจ็ด
เออ
ก็ อา ตอนนี้ สามสี่สิบ เหมือนจะพูดราคาครับ
เออ
ตอนนี้อยู่ที่ สาม
ใช่
สามสิบสี่บาทสี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ
แซงอ่อนมา ยี่สิบสี่ ตังค์นะครับ
ใช่แล้วก็วันนี้ต้องไปลุ้นกับดุลการค้าไทยครับพี่อั้น
อืม
ก็คาดการณ์เนี่ยก็ว่าจะขาดดุล
อา
เล็ก ๆ อืม จากเดิมเนี่ยเกิน เกินดุลอยู่ ก็มันก็ดูเป็นผลทำให้บาทอะอ่อนค่าต่อ
ใช่
นะครับ เพราะว่ามันก็เกี่ยวว่า
อืม
เฮ้ย ภาคส่งออกเรามีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็
อืม
ถ้ามองเจาะไปภาพใหญ่กว่านั้นก็ภาคเศรษฐกิจไทยล่ะ เพราะว่าจี
จี ดี พี เป็นยังไงอาเพราะว่า
ดี พี เป็นยังไงเพราะว่าส่งออกก็อยู่ในการคำนวณของ จี ดี พี เนาะ
มาที่เยอะด้วยนะครับผม อะ
ครับ
ก็ต้องรอดูกันต่อนะครับ อะ ในทองคำไทยนะครับ gold สิบ บาทนะครับ
อืม
ก็ย่อลงมาตามราคาโลกที่ลงเนาะ
ครับ
<clears throat> เพราะลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบ บาท แต่ยังไม่ใช่จุดที่น่าซื้อนะครับ จุดที่น่าซื้อจริงๆเนี่ยมันต้องย่อแถวๆลึกๆเลยนะครับผม แถวโซนของ สี่หมื่น
สามพันสี่ร้อยยี่สิบ
สามพันสี่ร้อยสิบ คือไม่หลุดโซนเนี้ยน่าเก็บนะครับผม ส่วนในฝั่งของทองคำไทย
ทองคำ
ทองคำไทย โอ้โฮ ยากนะครับ ทองคำไทยที่ยากเนี่ย เอ่อ ก็คือ
ครับ
ในเรื่องของทองคำไทยที่ยากมากๆเนี่ย จะเป็นในฝั่งของ เรื่องที่ว่า หนึ่ง เลยเนี่ย ตอนเนี้ยเราเห็น High ไปแล้ว
ครับ
ระหว่างเนี้ยไม่น่าเห็น เพราะว่าเหมือนกระจก V shape เหมือนกันนะ
อืม
เออ ถ้าเกิดจบแบบเนี้ยไม่ดี
ครับ
นะครับ ทรงลง เพราะว่าจริงๆอะผมไม่ จริงๆผมไม่อยากให้ถือเพิ่มด้วยซ้ำ เพราะว่าวันศุกร์อะแนะนำขายไปแล้ว
อืม
นะครับ ถ้าใครถือเพิ่มอยู่ก็ ถ้า อะ ถ้าหลุด Low เดิมแล้วกันนะครับ หลุด Low เดิมแถวโซน สี่สามพันแปดร้อย ก็ต้องยอม
ครับ
อืม มันคือภาพแบบนี้เลยครับ <clears throat> โอเค